KTX 5 열차입니다. 열차 곧 출발하겠습니다. 고맙습니다. 여기는 천안아산, 천안아산역입니다. 계속해서 일반 열차 수도권 전철로 갈아타실 고객께서는
ไม่แบตจะหมดแล้วอะ
KTX.
안녕 สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่อง ARJOO อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเราสองคน วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปขึ้นเขาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยภูเขาที่เราจะขึ้นมีชื่อว่ากวนด็อกซันครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่ไม่สูงมากนะครับ สูงประมาณ 600 กว่าเมตรนะครับ เพราะว่าเป็นภูเขาที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ ไม่ได้ไกลออกไปจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเป็นภูเขาที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจากตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเราก็จะต้องนั่งแท็กซี่เข้าไปประมาณ 30 นาทีนะครับเพื่อไปยังภูเขาที่เรา กำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรา เป็นเวลาประมาณ 7:25 น.นะครับ ก็เป็นช่วงเช้าของเกาหลีใต้นะครับ อุณหภูมิก็ติดลบทั้งวันครับ ตอนนี้ก็คือจะเห็นว่าเราสองคนเนี่ยแต่งตัวมิดชิดมากนะครับ เพราะว่า อากาศเนี่ยมันเลวไหลมากทุกคน อุณหภูมิติดลบนะครับ ซึ่งอุณหภูมิก็ติดลบอยู่ที่ 10 นะครับ แล้วก็อากาศทั้งวันเนี่ยเราดูแล้วก็คือติดลบทั้งวันนะครับ ก็เลยแต่งตัวมิดชิดมากทุกคนเห็นไหม <laughs> ก็ นั่นแหละครับทุกคนวันนี้เราจะไปที่กวนด็อกซันนะครับภูเขาที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะสวยไหมนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะทุกคนก็ตามไปดูพร้อม ๆ กับเราได้ทุกคนจากนี้เราก็จะขึ้นแท็กซี่กันแล้วนะทุกคน จากนี้เราก็ต้องไปหาแท็กซี่นะครับ เพื่อขึ้นแท็กซี่เนี่ยไปที่ภูเขานะ ก็อากาศหนาวมากทุกคนอากาศแบบเย็นมากอ่ะนี่จากชอนัน station นะครับหรือว่าชอนันหยอกเนี่ยนั่งแท็กซี่ไปก็ ประมาณ 30 นาทีนะครับค่าแท็กซี่เนี่ย ประมาณ 30,000 วอนนะครับ หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ เกือบๆ 1,000 บาทไทยนะครับ โอ้โห ออกมาข้างนอกคือลมเย็นมาก ลมตีหน้าแบบว่าเย็นมากอ่ะ นี่นะเดี๋ยวเราขึ้นแท็กซี่กันนะฮะ ลมเย็นมากนะโอ้โห อากาศติดลบเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นแท็กซี่กัน กระเป๋าไว้ข้างหลัง ยองเซโอ 광덕산 가요.
กวางดอกซัน
광덕산 จากนี้เราก็นั่งแท็กซี่ประมาณ30 นาทีนะครับแล้วก็พักผ่อน นอนหลับให้เต็มอิ่มก่อนทุกคน เพราะเมื่อเช้าคือไม่ได้นอนเลยนะฮะ ออกจากบ้านก็ตี 5แล้วเนาะ หิมะตก ถึงแล้วทุกคนค่อยๆลงมานะ หิมะตกหิมะตก โอ้ทุกคนถึงแล้วหิมะตก ดูดิหิมะลงไปปล่อยอ่ะ โอ้ โห เฮ้ยอันยองทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ 광덕산 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือแผนที่ที่เราจะมาแนะนำให้ทุกคนได้เห็นกันในวันนี้นะครับก็หลังจากที่เราลงจากแท็กซี่เนี่ยเราก็เตรียมตัวแล้วก็วอร์มร่างกายแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นเขากันแล้วนะทุกคนก่อนที่เราจะขึ้นเขาเนี่ยเราจะขอมาแนะนำสถานที่ภายในแห่งนี้กันก่อนนะครับก็นี่คือจุดที่เราอยู่นะทุกคนเห็นไหม นี่จุดแดงๆที่เราอยู่นะครับ ซึ่ง ภายใน 광덕산 แห่งนี้นะครับจะมีทั้งหมด3เส้นทางให้ขึ้นนะทุกคนซึ่งแต่ละเส้นทางเนี่ยมันจะไกลแล้วก็สั้นต่างกันนะทุกคนเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะครับก็จะเป็นเส้นทางแห่งนี้นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นทางที่ไกลนะครับก็จะเป็นเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็เส้นทางที่กลางๆนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ หมายเลข6นี่แหละตรงหมายเลข6เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาบรรจบกันที่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเนี้ยอยู่บนจุดนี้แหละ ก็วันนี้นะฮะเราจะ เลือกเดินเส้นทางแรกนะเพราะว่าเราต้องประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแบตนะครับ คือตอนนี้เราเอาแบตมาประมาณ7ก้อนนะครับ แล้วก็หมดไปประมาณ2ก้อนแล้วนะเพราะว่าอากาศเย็นเล่นงานกล้องเราครับ ตอนนี้คือหิมะมีปล่อยๆนะครับ แล้วก็อากาศเนี่ยติดลบนะครับ ซึ่งอากาศเย็นมากทุกคนทำให้เราต้องปิดหน้าปิดตาทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมว่าเราปิดหน้าปิดตาทั้งหมดเลยนะสำหรับใครที่จะขึ้นเขาเวลานี้นะครับ ก็ เตรียมตัวให้ดีแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะเพราะว่า นอกจากเราจะต้องต่อสู้กับระยะทางแล้วเราจะต้องต่อสู้กับอากาศที่มันหนาวเหน็บแล้วก็ สภาพอากาศที่มันเลวร้ายอีกนะทุกคน นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆภายในสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภูมิประเทศแล้วก็สภาพการเดินเนี่ยเป็นยังไงเส้นทางดีไหมจะเส้นทางเนี่ยจะเหมาะกับการขึ้นหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันแบบพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาก่อนจะไปนะเดี๋ยวเราจะบอกที่อยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ที่นี่นะครับจะอยู่ที่ชอนานชีนะครับ ดงนำกูนะครับ ควงด็อกมยอนครับ ชื่อภูเขาว่า ควงด็อกซันนะครับ ทุกคน อากาศตอนนี้คือหนาวมากทุกคนเราจะขึ้นกันแล้วนะเพราะว่าเราอยู่นานๆเนี่ยมันทำให้เราหนาวแล้วก็ร่างกายมันจะ ไม่ดีเอาแล้วทุกคนเราจะขึ้นกันแล้วทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ว่าเราจะพิชิตภูเขาลูกนี้ได้ไหมทุกคนก็ไปพร้อมกันเลยไป ตอนนี้เราจะขึ้นเขากันแล้วนะทุกคน คนก็เยอะอยู่นะครับ คนมากันเยอะอยู่นะ ตอนนี้คือหนาวมากนะครับ อากาศติดลบทั้งวันเลย แล้วตอนนี้ก็อากาศติดลบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาเส้นทางการเดินนะทุกคนว่าใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนท้ายให้ฟังกันนะถ้าแบตยังไม่หมดนะทุกคน หลังจากที่เราเดินมาสักพักนะทุกคนเราก็จะเจอทางแยกนะทุกคนเห็นไหมว่าจะมีทางแยกนะครับคือมีซ้ายกับขวาที่ไปกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลือกไปทางซ้ายนะเพราะว่าเราจะเลือกเดินเส้นทางที่1นะครับ ขวามือคือจะเป็นเส้นทางที่3จากผลสรุปที่เราเห็นจากแผนที่นะครับ จะเห็นว่า ทางขวามือนี่จะเป็นเส้นทางที่3นะซึ่งจะเป็นเส้นทางที่ไกลมากๆนะทุกคน ส่วนทางซ้ายมือนี่จะเป็น เส้นทางที่1นะครับ ที่เราเลือกเดินขึ้นเขากันนะครับ จะเห็นว่าเส้นทางที่1นี้ถึงแม้ว่ามันจะสั้นนะครับ แต่มัน เป็นเส้นทางที่ ขึ้นเขาโดยตรงนะทุกคนมันก็เลยจะสั้นนะครับ ส่วนเส้นทางที่3เนี่ย น่าจะเป็นการอ้อมเขามากกว่านะครับ วันนี้เนี่ยอากาศติดลบแล้วทุกคนเราจะเห็นแดดปล่อยๆนะฮะก็น่าจะดีกว่า ตอนเช้านะว่าตอนเช้านี่แบบหนาวมากนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอากาศบนเขานี่เท่าไหร่กันนะครับ แต่ดีที่วันนี้ไม่มีลมฮะก็เลยรู้สึกว่าดีๆหน่อยนะถ้ามีลมนี่คือแย่เอาการเลยนะ แล้วก็มีหิมะตกอยู่นะฮะหิมะตกอยู่ปล่อยๆนะ บนพื้นนี่คือยังไม่ละลายเลยอะ่ะ มีวัดด้วยทุกคนเห็นไหม เราไม่ได้เข้าชมนะเพราะเรา เลือกที่จะขึ้นเขาครับ <laughs> เราเป็นนักปีนเขาแล้วทุกคนไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้ว นี่เป็นประชาสัมพันธ์หรือเปล่าไม่รู้แล้วทุกคนก็ไม่มีการเก็บค่าเข้านะครับเข้าฟรีนะครับ หิมะตกไม่หนานะครับเราก็เลยไม่ได้เอาอุปกรณ์ป้องกันอะไรออกมานะครับที่จริงมันจะมีอุปกรณ์ป้องกันที่ขายเยอะมากแล้วทุกคนแต่ตอนนี้เราจะไม่ใช้นะเพราะว่า สภาพการเดินเนี่ยไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้เลือกที่จะใช้นะ ข้างบนก็เป็นวัดนะครับขวามือ วัดเยอะนะครับแถวนี้ จะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆนี่คืออากาศดีนะฮะไม่ใช่อากาศดีสิเส้นทางจะดีนะทุกคน เดินง่ายนะฮะ ผมมองว่าเส้นทางเส้นนี้เหมาะกับคนที่ เป็นมือใหม่นะครับที่อยากจะฝึกร่างกายแล้วก็ฝึกตัวเองนะฮะ ก่อนจะขึ้นเขาสูงๆอะไรอย่างเงี้ย699นี้เป็นภูเขาที่เบสิกมากๆเลย จะมาดูกันว่าเราใช้เวลาในการขึ้นเท่าไหร่นะ ปกติเราก็ใช้เวลาเยอะอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราเนี่ย จะเสียเวลากับการถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเยอะมากนะมันก็เลยใช้เวลาเยอะกว่าคนขึ้นเขาปกตินะฮะ นี่ก็เป็นภูเขาลูกแรกของแฟนเรานะครับที่ออกเดินทางในช่วงฤดูหนาวนะครับส่วนเราก็เป็นภูเขาลูก3ลูก4นะครับที่ออกในฤดูหนาวปีที่แล้วนะครับ
เป็นครั้งแรกของการปีนเขาที่มีหิมะปกคลุมแบบนี้นะคะ จริงๆแล้ว อากาศดีนะ อากาศดีนะคะหนึ่งไม่ร้อนนะคะสองก็คือ มันก็จะหนาวๆหน่อยเนาะ <chuckles> หนาวมือหนาวหนาวเท้านะคะ แต่ว่าดีหน่อยที่วันนี้เราแบบเตรียมอะไรอุปกรณ์มาดีมากๆเลย
นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นแฟนเรานี่หลายคนดูไม่ออกนะครับเพราะว่าปิดตั้งแต่ หัวยังเท้าเลยนะครับปิดมิดชิดหมดฮะ
ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็จะไปฤดูร้อนมาใช่ไหมฤดูร้อนนะคะฤดู อะไรนะฤดูหนาวเอ้ยไม่ใช่ฤดูหนาวใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ
ฤดูใบไม้ เปลี่ยนสีแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง
ก็จะคนละบรรยากาศใช่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วตอนนี้ก็ มาช่วงหิมะนะคะ ก็จะได้ คนละอารมณ์นะคะ
ช่วงนี้นะฮะต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยจะแห้งตายกันหมดนะฮะไม่แห้งตายสิแห้งเฉานะฮะส่วนแล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันก็จะออกใบออกดอกใหม่หมดเลยนะมันยังไม่ตายนะฮะเห็นว่าแห้งๆนี้มันยังไม่ตายนะทุกคน มันแค่แบบแห้งๆเพราะว่าอากาศเย็นเฉยๆนะฮะ แต่ถามว่าตายไหมมันไม่ถึงกับตายนะฮะช่วงฤดูใบไม้ผลิมันจะออกดอกออก ใบสวยมากทุกคน อากาศหนาวจนแบบมันแห้งไปหมดอะต้นไม้ใบหญ้านี่คือไม่มีสีเขียวนะเห็นไหมว่าจะเป็นสีน้ำตาลหมดนะทุกคน อย่างที่บอกไปนะฮะใครที่อยากฝึกตัวเองก็ ชมคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจนะฮะว่ามาไหวไหม หรือไม่ไหวนะฮะ <laughs> ส่วนใครจะมาก็เตรียมตัวให้ดีนะทุกคนอากาศหนาวมาก เตรียมตัวเตรียมร่างกายให้ดีนะอากาศหนาวบวก สภาพอากาศที่เลวร้ายอีกอ่ะ โหตอนนี้คือหิมะลงแล้วทุกคน หิมะฝนหรือเปล่าเขาเรียกว่าหิมะฝนนะหิมะไม่หนา ดูดิ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะฮะ
จะบอกว่าเส้นทางการเดินน่ะสวยมากๆเลยนะเนี่ย
เส้นทางดีนะครับไม่รกแล้วก็ไม่โหดนะฮะ เส้นทางพอทำสวยอยู่นะทุกคน ข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะข้างหน้าเป็นทางแยกนะครับ น่าจะเป็นเส้นทางที่1กับที่2นะครับ เพราะเส้นทางที่3ก็คือแยกอันแรกนะที่เราเจอตอนแรกอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเส้นทางที่2กับ1นะฮะ
เพราะจริงๆแล้วหนึ่งเราทะลุขึ้นไปใช่ไหม
หนึ่งก็คือตักขึ้นเขานะฮะ2ก็คือ อ้อมมาหน่อย3ก็คืออ้อมไกลมากทุกคน
ที่เกาหลีนะคะ เวลาเดินป่าน่ะ ขึ้นเขามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะมีแผนที่ไว้ให้ตลอดเลย
ใช่นะทุกคนสำหรับใครที่ดูไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะบอกการเดินทางให้นะทุกคน อันนี้จะชัดเจนกว่า แผนที่อันแรกนะครับ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะเลือกขึ้นนะทุกคน1เนี่ยเห็นไหม ยอดจะอยู่ตรงนี้นะครับ699 เมตรนะครับ 광덕산 นะครับ นี่คือเส้นทางแรกที่เราจะเลือกขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นการตัดขึ้นเขาโดยตรงเลยนะ นี่คือจุดที่เราอยู่นะครับ ส่วนนี้คือเส้นทางที่2นะครับอ้อมๆหน่อยนะครับ อ้อมอย่างนี้เลยอะ เส้นทางที่3ที่เราเห็นตอนแรกนะครับ นี่อ้อมตรงนี้เลยไกลมากแล้วทุกคนตรงเนี้ย พอขึ้นตรงนี้นะครับ นี่คือจุดที่แท็กซี่ปล่อยเราลงนะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็เดินเข้ามาตรงเนี้ย นี่คือแยกแรกนะครับ ที่เรา บอกว่ามีวัดมีอะไรเนาะตรงนี้นะฮะ หลังจากที่เราเดินมาสักพักเนี่ยเราก็เจอจุดทางแยกเป็น2กับ3นะครับ2กับ1นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกเส้นทางที่1นะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเลือกขึ้นเส้นทางที่1นะทุกคนจะเห็นได้ว่าคือไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่าตอนนี้คือมีพายุหิมะนะครับมีหิมะลงไปปล่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเขากันแล้วนะครับอากาศก็หนาวนะฮะหนาวเอาเรื่องเลยทีเดียว ส่วนเราก็ยังปกตินะครับยังไหวอยู่แฟนเราก็บ่นว่าปวดเท้านะเพราะว่าอากาศเย็นเล่นงานที่เท้านะครับ ส่วนเราก็ยังปกติดีนะครับ ใครเลือกเส้นทางที่1เนี่ย คิดดูให้ดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะใกล้ก็จริงแต่ว่ามันเป็นทางขึ้นโดยตรงเลยนะทุกคน ก็เลยอยากให้ทุกคนตัดสินใจดีๆนะครับใครที่มาตามเราแล้วก็เลือกเส้นทางเนี่ย ส่วนที่2กับที่3เนี่ยเราไม่ได้รีวิวนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปทางนั้นนะเราจะมารีวิวเส้นทางที่1กันทุกคน นี่เส้นทางที่1ก็จะโหดๆหน่อยนะทุกคน ส่วนมากคนจะเลือกเส้นทางที่1มากกว่านะ2กับ3ไม่ค่อยเห็นใครไปนะฮะใครจะขึ้นเขาช่วงหน้าหนาวนี่คือ ต้องเตรียมตัวดีมากๆนะทุกคน ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ขึ้นนะครับไม่ได้นะครับ อันตรายมากนะครับ เพราะอากาศมันเลวร้ายสุดๆเลยอะ
โหบันได ทุกคนดูนู่น
โอ้ เพิ่งขึ้นเขามาได้
ว่าเราจะเจอชะตากรรมอะไร
ครึ่งหนึ่งเจอบันไดสู่โหดแล้ว ไม่เป็นไรฮะเราก็ค่อยๆขึ้นนะทุกคน โอ้โห เห็นแล้วเป็นท้อ ก็เจอมาหนักพอสมควรนะ หนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วทุกคน ก็เส้นทางที่หนึ่งนะจะขึ้นโดยตรงแล้วทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับทุกคนว่าเราจะพิชิตยอดนี้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้คือพูดแบบ อู้อี้ไปหมดแล้วติดๆขัดๆนะครับ ไม่เป็นคำเพราะว่าอากาศหนาวแล้วก็ ความเหนื่อยด้วยนะฮะ เพราะทุกคนเราก็จะขึ้นบันไดสู่โหดอันนี้กันนะครับ โหดมากทุกคนโหดแบบโอ้โหสุดโหดอ่ะ หนักกว่านี้ก็เคยเจอมานะครับวอลลัสซันครับหนักจริงๆนะครับหนักกว่านี้อ่ะ เราก็จะค่อยๆขึ้นครับ ไม่รีบครับชิวๆ ก็ โหดเอาเรื่องนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูข้างบนนะว่ามันสูงขนาดไหนทุกคน นู่นฮะ เป็นเส้นทางที่คนเลือกเดินเยอะมากนะเส้นทางที่หนึ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันสั้นนะฮะ คนก็เลยเลือกที่จะ ใช้เส้นทางนี้เป็นหลักในการขึ้นนะฮะ เราก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะที่ใช้เส้นทาง ที่หนึ่งในการขึ้นนะฮะ เหนื่อยมากทุกคน ขอพักก่อน เอาละตอนนี้เราก็จะขึ้นแบบจริงจังแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้อง ขึ้นแบบจริงๆจังๆนะครับแบบไม่พูดนะถ้าพูดมันจะเหนื่อยนะทุกคนก็ดูเอานะฮะ หนาวจนควันออกปากเลยอะ
จะมีไฟมาด้วย มันน่าจะขึ้นไปตรงทางไปตรงยอดเลยใช่ไหมเพื่อน ต้นมา
วางเถอะ
ใช่ไหมคะ ใช่
นี่เราขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน โหคนขึ้นเขาเยอะมากวันนี้ นี่คือครึ่งหนึ่งที่เราขึ้นมากันนะครับ เหนื่อย ข้างบนนี่ ข้างบนมีที่พักนะฮะ จุดข้างบนมีที่นั่งพักอยู่นะ
เอาเหรอไป นั่งนู่นเนาะ
เดี๋ยวจะไปนั่งพักข้างบนกันนะทุกคน ไปกัน
400ขั้นแล้วแก ใจเราสิ
นี่คือที่เราขึ้นมากันนะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูกันฮะ นี่คือจุดที่เราขึ้นมากันฮะ และนี่คือที่เราต้องขึ้นไปกันต่อนะฮะเหนื่อยมากอยู่ๆก็แบบขึ้นเลยอะ คนออกแล้วนะ ก็หิมะยังไม่มีนะฮะแต่ก็มีแดดอุ่นๆนะก็รู้สึกว่าดีอยู่นะฮะ เราจะนั่งพักสักแป๊บนึงแล้วก็จะขึ้นไปกันต่อนะทุกคน ต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าใครที่จะเลือกเส้นทางที่หนึ่งนี่คือต้องคิดดีแล้วก็คิดให้ดีมากๆนะเพราะมันตัดขึ้นเขาโดยตรงเลยไงมันถึงสั้นนะครับ แล้วขอนั่งพักสักแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้คือเวลาปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็เราประมาณ40 นาทีแล้วนะ1 กิโลกว่าๆนะฮะ ความสูงที่ได้คือ157 เมตรนะฮะ อัตราการเต้นหัวใจพุ่งไปที่165นะครับซึ่งมันเยอะมากครับ ตอนนี้ก็ นั่งพักกันอยู่นะฮะ <laughs> ท่ามกลางหิมะ ก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยแต่ก็ร่างกายยังโอเคอยู่นะฮะก็ยังไปต่อได้แต่ก็เหนื่อยเพราะว่าต้องขึ้นเขาแบบขึ้นอย่างนี้ไงแล้วก็อากาศบวกกับอากาศมันเย็นด้วยนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกตินะครับ แล้วก็ขอนั่งพักสักแป๊บเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วทุกคนโอเคทุกคนเราพักเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นกันต่อแล้วนะตอนนี้คือแบบ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าหิมะลงไปปล่อยๆนะครับคือมีเป็นช่วงๆนะครับมี หยุดบ้างแล้วก็ลงบ้างนะแต่หิมะไม่หนาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเขากันต่อแล้วนะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะตอนนี้เราก็จะขึ้นเขากันต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หายเหนื่อยแล้วแหละปกตินะครับประมาณ10 นาที5 นาทีก็หายเหนื่อยนะครับ อากาศเย็นไงมันก็เลย เล่นงานเราแบบเหนื่อยเป็นคูณสองอะไรอย่างเงี้ยจากที่ปกติแค่เหนื่อยขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่มันเพิ่มความเย็นเข้ามาไง มันทำให้เราเหนื่อยคูณสองอะไรประมาณเนี้ย ก็ พอเดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันไปเรื่อยๆนะฮะ ดีนะหิมะไม่หนา
ยังพอนี่นะ
ยังพอเดิน สะดวกหน่อยนะฮะ เพราะหิมะหนาก็จะลำบากนะครับ
จริงๆแล้วเขาทำเส้นทางมาให้เราดีมากๆเลยนะ
ใช่นะครับเส้นทางดีนะครับแต่โหด โหดตรงขึ้นด้วยนะครับ
คิดถึงคนที่ทำทางอ่ะ ขนาดเราเดินเองเลยนะ
จากจุดพักที่เราพักเมื่อกี้นะ ขึ้นมาหน่อยก็มีศาลานะข้างบนนะ
จุดมันคือไม่ได้นั่งเฉยเลย ไม่ชัด จุดพักใหญ่มัน
อ๋อ
ไม่อยู่ตรงจุดนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแผนที่กันทุกคน นี่คือปัจจุบันที่เราอยู่นะครับ จุดนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะครับ เราเลือกเดินเส้นทางที่1นะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่2นะครับเส้นทางที่2อันนี้เส้นทางที่3นะครับ 3ก็จะอ้อมๆอย่างนี้นะ ตรงนี้นะส่วนเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณครึ่งทางแล้วนะที่เราขึ้นมา ก็เหลืออีกไกลนะครับ ยังเหลืออีกไกลเลยอ่ะ นี่ ก็เกือบครึ่งทางนะครับ จากจุดที่เราขึ้นมาตรงนั้นใช่ไหมทุกคน ตรงนี้ก็จะมีศาลาให้พัก แล้วก็ จุดนี้ที่เราจะต้องไปต่อนะครับ ฝั่งนี้ที่เราไปต่อนะ อากาศยังเย็นอยู่นะครับหิมะก็ตกไปปล่อยๆอย่างเงี้ย เสียงก็คือจะอู้อี้หน่อยนะ เพราะว่าอากาศเย็นฮะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคนว่าเราจะไปถึงข้างบนไหมนะฮะ เราก็จะไปกันต่อนะครับ